ย่าเพิ่งใส่เข้าปีที่2ย่าเริ่มใส่ปีแรกคือปีที่แล้ว เพราะเพื่อนคนนี้แหละมาแล้วบอกให้ย่าใส่ ผ้าถุงจริงๆย่าไปเที่ยวทะเลย่านุ่งผ้าถุงจริงนะย่าไปกระบี่ย่าก็นุ่งผ้าถุงไปนะนุ่งผ้าถุงแล้วก็ใส่เหมือนเสื้อยืดแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยย่าไปอย่างนั้นจริง <laughs> ย่านิ นิศารัตน์เพิ่มสุขนะคะ ปีนี้อายุ 60 อีก 3 เดือนก็จะได้กินเงินผู้สูงอายุแล้วนะคะ เต็ม <laughs> น้องที่มา 45 คนนี้ 52 คนนี้ 60 คนหน้าแก่ง <laughs> ทุกคนจะมีความสุขเวลาอยู่ด้วยกัน เราไม่ได้เน้นว่าโชว์บิกินี่อย่างเดียว เราจะมาโชว์ชุดของเราด้วย ชุดผ้าไหมเป็นแฟนซี ย่าเริ่มใส่ปีแรกคือปีที่แล้ว เพราะเพื่อนคนนี้แหละมาแล้วบอกให้ย่าใส่ แม้แต่สายเดี่ยวเมื่อก่อนยังไม่กล้าใส่เลย เพราะว่าคุณแม่เขาจะไม่ชอบเลยมาใส่เสื้อกล้ามเห็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะโดนดุขนาดแต่งงานแล้วอายุ30กว่าแล้วใส่ยังโดนด่าเลยพี่โดนดุโดนด่าค่ะ พอดีย่ามาอยู่กลุ่มออกกำลังกายย่าเริ่มออกกำลังกายเจอคนนั้นคนนี้แล้วรู้สึกว่าแนะนำกันชวนกันแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเลือกมาแบบ ทูพีซแบบอลังการเลยเห็นเลย <laughs> ก็โอเคเขาบอกว่าใส่ไปเหอะเราอายุมากแล้วตอนนี้เราใส่ได้ก็ใส่ไปอย่าไปคิดอะไรเยอะ ไม่เคยคิดว่าเราจะมาใส่ชุดว่ายน้ำในวัยขนาดนี้เพราะว่าข้อที่หนึ่งเราไม่ได้มาโชว์ตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยรักงานมากไม่เคยเที่ยวไม่เคยไปไหนเลยเราจะโฟกัสเรื่องงานมากที่สุดเราจะไม่ค่อยสนใจว่าตัวเองจะเป็นยังไงทุ่มเทให้กับงานมากๆเลยค่ะพอเรามารู้สึกตัวก็เราเริ่มมีโรคแล้ว แค่จะตักข้าวกินถือช้อนมือยังสั่นเลยน้ำตายังไหลเลยคือเราทำอะไรไม่ได้จริงๆออกจากงานมาแต่เราชีวิตเราแบบรันทดมากเลยนะพูดเรื่องจริงนะย่าเป็นคนที่ชอบเต้นชอบรำชอบมีงานแล้วย่าทำอะไรไม่ได้เลยเพราะย่าปวดเข่าย่านั่งอย่างเดียวไปงานไหนก็นั่งมองเขาอะ ซึ่งเราทำไม่ได้ เห็นสะพานลอยน้ำตาไหลเลยอะเพราะว่าขึ้นไม่ไหวอะคือเหนื่อยง่ายเหนื่อยทำอะไรก็เหนื่อยผิวพรรณก็เหมือนคนเป็นขี้ไคลค่ะพอตรวจก็เจอเลย นั่นแหละที่มาของไทรอยด์ ดูเป็นคนไม่แข็งแรงอะนั่งรถเนี่ยนั่งไกลๆปุ๊บนะเท้าก็บวมบางวันหน้าบวมไทรอยด์นี่มันเป็นให้เราได้หมดเลยนะนิ้วบวมบวมหมดเลย วันที่บอกว่าหยุดยาได้ณวันนั้นแหละที่เราเริ่มคิดว่าเราต้องไปออกกำลังกายให้ได้เหมือนเดิมออกเต็มที่เลยประมาณ2ปีลดได้แค่10กิโลเองแต่เราก็ไม่มีความท้อนะเพราะว่าเราอยากจะหุ่นนี้อยากจะทำอะไรให้กระฉับกระเฉงจากที่คนที่ไม่มีแบบหน้าท้องเราก็ปกติ เห็นมีร่องเล็กๆก็เลยถามคุณสามีตัวเองทำไมเขามีแบบนี้เขาเรียกทำไมท้องเขาเป็นแบบนี้แฟนบอกว่าเฮ้ยตัวเองมีร่อง11นี่หว่า <laughs> ไม่ได้รู้จักว่าเราต้องมีซิกแพคต้องมีร่อง11แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราผอมหน้าท้องเราแบนเรียบก็ดีแล้วอะไรเงี้ยอายุมากเราก็ยังอยากสวยเราก็พยายามแต่พอมันได้มันก็เขาเรียกอะไรรางวัลพิเศษสำหรับตัวเราเหมือนกันใช่ไหมคะ รู้สึกดีใจภูมิใจที่ตัวเองอายุมากแล้วสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นท้อว่าทำไม่ได้ทุกคนก็ต้องมีพลังและกำลังใจที่จะทำตามเราให้ได้ ภูมิใจมากกว่าไม่มีหรอกไอ้คำว่าฉันทำตัวให้เซ็กซี่ให้คนมองจะมีทำไมเราอายุขนาดนี้แล้วแล้วเราถามเราก็มีสามีแล้วเราจะไปทำอะไรที่เราลุกมาใส่เราไม่ได้ต้องการว่าจะมาโชว์หรือมายั่วยุอารมณ์ใครมาสร้างอารมณ์ทางเพศให้ใครนะคะเราใส่เพราะว่าเรามีความมั่นใจที่เราดูแลร่างกายเราอายุถึงขนาดนี้แล้วเราก็อยากจะโชว์ว่าเราทำได้จริงๆจากการออกกำลังกายจริงๆ ถ้าย้อนเวลาได้ทุกวันนี้จะบอกน้องๆที่ออฟฟิศจะบอกเขาเลยว่าทำงานอย่าเอาแต่งานเราต้องรักตัวเองด้วยดูพี่เป็นตัวอย่างนะที่พี่ไม่สบายเพราะอะไรเพราะพี่รักงานจนเกินไปเสาร์อาทิตย์เราต้องแบ่งเวลาบ้างไม่งั้นเราจะไม่มีความสุขให้ตัวเองเลยนะเราต้องซื้อความสุขด้วยชีวิตเราเองนะไม่ได้ซื้อด้วยเงินนะการทำงานอ่ะมันได้เงินแต่ความสุขเราต้องซื้อจากตัวเราเองต้องเงินซื้อไม่ได้